ไม่ต้องห่วง
ในการไปกลับของนักเรียนเนี่ยเราก็จะไป วางครูเวรประจำจุดแต่ละจุดนะ ตอนเช้าก็ อ่าว่าหน้าลำลูกกาก็จุดหนึ่ง แล้วก็ ตามทางเข้ามาเนี่ยเราก็จะวางตามจุดตามจุดตามจุดไป นะฮะ แล้วก็เวลากลับเราก็วางตามจุดเหมือนเดิม แต่มันจะไปไกลกว่าเก่า
เรื่องฝีมือเรื่องลือกันจัง ระเบียบวินัยใฝ่ใจระวัง จึงได้
อันนี้ไว้ใช้ถ่ายบันทึกเวลาเราไปตรวจเวร ไปตรวจเวรแล้วบันทึก ว่าตามเด็กไปเนี่ยบางทีเราขับไปหน้าเด็กมีเหตุเนี่ยหรือเกิดทะเลาะวิวาทเนี่ยเราจะได้บันทึกไว้ เอ่อเรียนผู้ปกครองฮะไม่ต้องห่วงฮะในเรื่องความปลอดภัยไปกับทางเรียนเราดูแลตลอดนะฮะ
ปัญจวิทยา